You're listening to รักเล่มนี้ podcast, sharing the books we love so you can love them too. คุณกำลังฟังรักเล่มนี้ podcast หยิบหนังสือที่รักมาคุยและอยากให้อ่านไปด้วยกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปุ้มหวานเย็นค่ะ
ผมป๊อปดำร้อน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักเล่มนี้ podcast ต่อเนื่องมาจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะ เข้าไปคอมเมนต์ใต้โพสต์กันร่วมกิจกรรมกับเรา รักเล่มนี้แจกบูโจ ไปดูโพสต์ ตอนนี้พินไว้อยู่ข้างบนสุดของเพจ Facebook รักเล่มนี้แล้วนะคะ ก็ไปคอมเมนต์ข้างใต้ว่าฟังมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ชอบ episode ไหนมากที่สุด แล้วก็แชร์โพสต์นั้น และเราจะสุ่มชื่อผู้โชคดีขึ้นมาในวันวาเลนไทน์ค่ะอ่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะเข้าสู่หนังสือน่ารักน่ารักกัน เป็นหนังสือเรื่อง Happy Cactus การดูแลต้นกระบองเพชรและไม้อวบน้ำต่างๆ ของสำนักพิมพ์วาราค่ะ
ผู้เขียนคือจอห์น พิลบีม ผู้แปลชื่อนกหวีดเรือ ก็ก็เล่มนี้จริงๆเป็นเล่มที่ผมซื้อให้คุณปุ้ม เพราะว่าจากที่อยู่ด้วยกันมาเนี่ยผมขอมอบฉายาให้เขาก็คือปุ้มร้อยศพ คือศพศพนี้ไม่ใช่ศพอะไรนะฮะ คือจะเป็นต้นไม้ที่
เฮ้ย ไม่ถึงร้อยหรอก
<laughs> เขา F มาแล้วก็
ไม่ถึงห้าเลยมั้ง
ประคบประหงมห้านี่ห้าสิบก็คือแล้วแล้วเราก็จะ
ห้าต้นสิ
เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงไปทางไปไปในทางที่ดีคือการกลับคืนสู่ธรรมชาติกลายเป็นสสารที่จะเอาไปเป็นปุ๋ยต่อไปของต้นไม้แต่ละใบ
ไม่ขนาดนั้น
นะครับก็เลย
คือแค่ต้นไม้บางต้นเหมือนมันสวยอยู่ที่ร้าน พอมันกลับมาบ้านแล้วมันก็แปลงร่างเร็วมาก
อืม
มันก็เลยแบบ
ใช่ ยังไม่ทันยังบางทีบางต้นยังไม่ทันได้ร่ำลาก็ตื่นมาอีกทีก็ไปละ
คือเร็วมากเลยจริงๆ แต่ว่าอย่างต้นแบบไทรใบสักอะไรแบบเนี้ยก็ปลูกรอดอยู่นะ แบบกระบองเพชรตอนนี้ก็ยังรอดอยู่นะ
บรรดาต้นไม้ที่อยู่ในกระถางไม่เกินฝ่ามือเนี่ยก็จะไม่รอด
กุหลาบหินนะไม่รอดค่ะ รู้สึกยากจัง
คือคือเล่มนี้ก็เลยไปเปิดเปิดแล้วก็ซื้อมานะครับแล้วก็อ่านดูขณะที่อ่านนี่ก็รู้สึกว่านึกถึงประสบการณ์ตั้งแต่วัยเด็กจนโตมา
อืม อืม
เราผ่านกระบองเพชรมากี่ต้นเนี่ยก็ไม่เคยอยู่กับเราเลย
อืม
อ่าต้นแรกคือผมจำได้เลยตอนนั้นปปสี่มั้ง งานโรงเรียนก็มีขายของออกร้านเราก็ไปซื้อต้นกระบองเพชรมาไว้ต้นหนึ่งไว้ที่โต๊ะอ่านหนังสือของเราอ่าด้วยความที่เราก็ไม่รู้อะไรเลยเด็กๆอะเนาะก็คิดว่าเออต้นกระบองเพชรเนี่ยมันต้องอยู่ได้สิมันเป็นต้นไม้ทะเลทรายนะฉันต้องไม่รดน้ำก็ได้หรือนานๆทีรดก็ได้มันต้องอยู่ได้สิ
อ่า
ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็หนักเลยก็คือว่าเราก็เด็กๆก็อ่านหนังสือก็มีแบบหนังสือ ดี ไอ วาย เนาะเช่นว่าการรดน้ำต้นไม้โดยที่ไม่เลอะเทอะและไม่เปลืองเวลาเช่นเอาน้ำก้อนน้ำแข็งไปวางไว้ให้มันค่อยๆอะไรนะ
<laughs>
slow release ความชื้นออกมา
คืออะไรเป็นเพนกวินอย่างงี้
เออเราก็ คือตู้เย็นที่บ้านสมัยเด็กๆเนี่ยมันจะเป็นแบบตู้เย็นแบบไม่ละลายน้ำแข็งเนาะมันจะมีน้ำแข็งเกาะอยู่แล้วก็บางทีเราอ่านหนังสือไปก็เฮ้ยนึกขึ้นได้ยังไม่รดน้ำต้นไม้นี่หว่าแล้วก็ไปแซะแซะเอาจากตู้เย็นช่องแข็งเนี่ยมาวาง
โอ้โห
แล้วมันก็จากเราไป
โหดมาก
อ่ะโตมาอีกหน่อยเนี่ยสมัยปริญญาตรีก็มีต้นหนึ่งก็มีเพื่อนบอกโอ้ยคนนี้ปลูกต้นไม้เก่งมากเลยก็สอนเราบอกเฮ้ยรดน้ำต้นกระบองเพชรแบบนี้ต้องให้น้ำเปียกให้หมดทะลุผ่าน ไม่รู้ถูกหรือเปล่าอาจจะถูกครึ่งหนึ่งแต่เราอาจจะทำผิดวิธีแนะนำเขาถูกแต่เราอาจจะทำผิด
อืม อืม อืม
สุดท้ายรากเน่าเศร้าใจก็นี่แหละครับก็พอมาอ่านเล่มนี้ปุ๊บก็รู้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำผิดหมดเลย
อ่า โอเค
ก็ผมก็คงไม่อาจจะตั้งชื่อคุณปุ้มว่าปุ้มร้อยศพได้คนเดียวเพราะว่าผมก็เป็นป๊อปเพชฌฆาตกระบองเพชรเหมือนกัน
เพราะว่า คือเล่มเนี้ยน่ารักมากเลยนะ คือเปิดมามันก็จะแบบเริ่มจากสารบัญเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
สารบัญเป็นรูปหมดเลยว่าเขาจะพูดถึงต้นอะไรบ้าง
เขาเขาวางโครงสร้างแบบเอาใจเขามาใส่ใจเรามากเลยอ่ะคือถ้าเราเปิดสารบัญแบบนี้เราเจอแต่ชื่อนะเฮ้ยหน้าตาเป็นไงวะ
หาไม่เจอป่ะ เอาจริงๆอ่ะเวลาเราเดินไปไปตามร้านต้นไม้อ่ะ แล้วเราเห็นบางทีแบบ เออมันน่ารักพอกลับมาบ้าน ชื่ออะไรเนี่ย ต้นนี้ชื่ออะไร
เออ
แล้วจะถามใคร
ถามคนขายเรากลับบ้านก็ลืมละ
ใช่ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย friendly user friendly มาก คือเปิดมาปุ๊บ อุ๊ย ต้นไม้นี้ไงที่ฉันซื้อมา อ๋อ มันชื่อนี้เหรอเนี่ย อย่างเงี้ยได้
คือมัน คือในสารบัญมีรูปต้นมีรูปต้นแบบรูปถ่ายด้วยนะไม่ใช่รูปวาดเพราะว่าบางทีรูปวาดเนี่ยมันยังมีความคลาดเคลื่อน
อื ม ก็ไม่เหมือนอีกอืม
อ่ะเป็นรูปถ่ายของต้นไม้นั้นๆมีชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษมีชื่อภาษาไทยแล้วก็ชื่อทางวิทยาศาสตร์
เออ ใช่ มีสามชื่อเลย
คือครบเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ละเราเห็นรูปละเจอชื่อทางวิทยาศาสตร์หรือว่าเราซื้อมาแล้วแล้วรู้สึกมันใกล้เคียงกันเราอาจจะใช้ชื่อทางวิทยาศาสตร์ไป search ดูก็ได้
อืม
ก็อาจจะเป็นแบบอีกสายพันธุ์หนึ่งหรืออะไรที่มันใกล้เคียงกันก็ง่ายเลยเราก็จะรู้ว่าอ๋อในคู่มือเล่มนี้เจ้าต้นนี้ต้องต้องดูแลยังไง
อืม อืม
คือดีงามตั้งแต่สารบัญละ
แล้วก็ที่น่าสนใจคือปุ้มว่าเป็นเรื่องที่เขาแบบ เริ่มที่เรื่องพื้นฐานต่างๆอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
คือแบบมาถึงก็ความเชื่อผิดๆเหมือนที่คุณป๊อปกล่าวไปเลยว่าแบบ อย่างเช่นว่า เอ้ย ความเชื่อที่ว่าพืชนี้ต้องทรหด พืชนี้เป็นพืชทะเลทรายนะ อะไรอย่างเงี้ย
ตาย
เออ
ตายเพราะความคิดนี้ ก็
เออ
ทุกอย่างที่เราทำผิดมาหมดเขาตอบให้หมดเลยเช่นไอ้เรื่องการรดน้ำเขาก็บอกนะว่าก็ต้องรดเป็นฤดูตามวัฏจักรชีวิตของเขา
อืม อืม
อ่าแล้วเขาเขียนด้วยว่าต้องรดด้วยน้ำอุ่น
อืม
ไอ้ฉันนี่รดด้วยน้ำแข็ง
โหดร้ายอะ
เขาเขาบอกกันทั้งว่าต้องควรรดด้วยน้ำฝนเพราะต้นกระบองเพชรบางต้นมีความอ่อนไหวต่อแร่ธาตุในน้ำประปา
อ่า
ตอนนี้แบบโอ้โห
สุดยอดไปเลยเจอกันช้าไป
เราเจอกันช้าไปอันนี้คือเป็น คือ Happy Cactus เนี่ยในเล่มเขากล่าวว่ามันเป็นหนังสือคู่มือการเลี้ยงกระบองเพชรและไม้อวบน้ำแต่พอเปิดเข้าไปอ่านเขาก็แอบกระซิบบอกเราว่าจริงๆกระบองเพชรก็คือไม้อวบน้ำนะครับ
อ่าใช่ อ่า
เพราะว่าเพราะบางทีตัวมันก็คืออวบน้ำเนี่ยแหละเนาะ
อ่าอ่าอ่าอ่
เออ แต่ชื่อมันน่ารักจังเลยชอบคำว่าพืชอวบน้ำมากเลยอ่ะ
ใช่ ก็นี่ไง ก็คือเป็นความเชื่อผิดๆตั้งแต่ต้นเลยอะว่า เขาบอกความเชื่อที่มีว่ากระบองเพชรแตกต่างจากไม้อวบน้ำ กระบองเพชรจริงๆมันก็คือไม้อวบน้ำนั่นแหละอืม
อืมอืม เราก็เลี้ยงไม้อวบน้ำดีกว่าดีกว่าไปเรียกคนอื่นว่าคนนั้นอวบคนนี้อวบเพราะเดี๋ยวนี้หลุดปากไปอาจจะโดนข้อหาบูลลี่ได้เล่มนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้ไอ้เจ้าต้นไม้ขนาดฝ่ามือของคุณปุ้มที่ยังมีอยู่ตอนเนี้ยก็ยังคงอยู่
อืม รอดนะ
นะ
รอดอยู่นะอืม
รอดอยู่รอดอยู่ อ่านี่ก็คือโครงสร้างเนาะเปิดมาตั้งแต่ช่วงแรกคือความเชื่อผิดๆเนี่ยโป๊ะกับหัวเราเลยแล้วก็
ใช่
แล้วก็จะมีข้อมูลเบื้องต้นเนาะตั้งแต่เรื่องของการเลือกต้นไม้เขาให้เราตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราเนี่ยจะชอบแบบไหน
จะปลูกที่ไห
อ่าปลูกที่ไหนชอบแบบไหน
น แล้วอยากได้ต้นไม้แบบไหนใช่ไหม
อืมปลูกง่ายหรือปลูกยาก
อืม
อยากได้เป็นดอกหรืออยากได้เป็นใบแล้วพอไปที่ร้านแล้วเนี่ยควรจะดูโง่เฮงของต้นไม้นี้ยังไงเช่นว่า
เออ ดีอ่ะ
เฮ้ยถ้าน้ำชุ่มไปเราอาจจะไม่ควรเอามานะหรือว่า
อ่า ถูก
บางส่วนมีสีเหลืองหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะกลายกลายเป็นว่าเขาอาจจะมีอาการป่วยไข้มาตั้งแต่แรกละ
อืม
บางทีเราก็อาจจะโดนแบบโดนภาพกลืนว่าโอ้ต้นไม้ที่ร้านสวยทุกต้นเลยเราซื้อมาปุ๊บอ้าวทำไมเป็นงี้
ใช่ ใช่จริง คือดอกบางต้นน่ะที่ร้านแบบดอกออกเยอะมากเลย แล้วก็ถามคนขายว่าดูแลยากไหม ลูกคนขายจะตอบว่าง่ายมากเลยค่ะ พอกลับมาบ้านได้สองสามวันอ่ะดอกหายหมด อีกอาทิตย์นึงอ้าวใบไปหมดแล้วจ้า
ผลัดผลัดใบพอดี
อ่ะเหลือแต่ดินพอดีโอเค
ผลัดใบพอดี
ใช
ก็กลับคืนสู่ธรร่มชาติกันไป
แล้วจริงๆอีกอันนึงอ่ะก็มีเรื่องของการเลือกกระถางก็น่ารักนะ พูดว่าจะเป็นกระถางประเภทไหนดีพลาสติกดินเผาเซรามิกเคลือบไปกระทั่งไปกระทั่งเรื่องของขนาดของกระถาง
อืม ใช่ก็คือตั้งแต่ไล่ไล่ไล่เรียงมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาให้เราเข้าใจตัวเองก่อนแล้วเราค่อยไปเข้าใจต้นไม้ที่เราจะเลี้ยงเนาะ
อืม อืม
ที่เขาเล่าเนี่ยมันคล้ายๆปัจจัยสี่แหละบ้านอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มอ่ะเช่นกระถางเป็นยังไงอยู่บ้านจะไปตั้งตรงไหนแสงสว่างแบบไหน
อืม
บ้านเธอเป็นยังไงเธอเธอพิจารณาหรือยังว่าบ้านเธอแบบสลัวอยู่คอนโดมีตึกบังหันหน้าทางทิศใต้อะไรแบบนี้คือแล้วแสงมันจะเป็นแบบไหนเราก็ควรจะซื้อและก็เลี้ยงต้นไม้ที่มันสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของเราเนาะ
อืม
แล้วก็การรดน้ำต้องรดยังไงรดแบบไหนบางอันควรจะรดจากข้างบนบางอันควรจะใส่จานรองไว้แล้วก็ให้น้ำดูดขึ้นไปแล้วน้ำส่วนเกินไปเททิ้งอะไรแบบนี้คือคือค่อนข้างละเอียด
อืม อืม อืม
อันนี้ชอบตรงที่อย่างที่บอกหนึ่งโครงสร้างของหนังสือ
อืม
สองคือภาพสวย
อืม
แล้วก็เข้าใจง่ายเนาะแล้วก็จะมีเรื่องของคล้ายๆพูดตามตรงเหมือนเป็นหนังสือวิชาการแต่เป็นแบบ
อืม
อ่านง่ายมากๆเลยแล้วก็เหมือนมีเป็นเพื่อนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์มาเล่าให้เราฟังอ่ะนักปลูกต้นไม้มาเล่าให้เราฟัง
อ๋อ จริง ชอบความแบบเขาเอาข้อความเข้ากรอบอะไรเงี้ยทำให้มันดูแบบอ่านง่ายอ่ะ
ใช
คือ่ผู้หมัดจะเป็นพวก ถ้ามาแบบเป็น textbook จริงจังเรียงกันมาเป็นตับ text เยอะอย่างเงี้ยปุ้มไปไม่ค่อยรอดแต่พอเป็นกรอบเนี้ยมันจะรู้สึกว่าอุ๊ยกรอบอันนี้พูดเรื่องอะไรกรอบอันนั้นพูดเรื่องอะไรมันน่าสนุกในการอ่าน
อืม ใช่แล้วเขาพิมพ์สีสีทั้งเล่ม
แล้วก็ยังมีเรื่องของพูดเรื่องสัตว์รบกวนและโรคเนี่ยก็ดีเพราะว่านอกจากอธิบายว่าแต่ละตัวคืออะไรแล้วยังบอกว่าวิธีการรับมือด้วย
อืมอืม ใช่
เพราะว่าปลูกต้นไม้แรกๆบางทีไม่รู้มันตายเพราะอะไรแล้วไม่รู้ว่าคือบางทีแบบมันเหี่ยวลงไปเรื่อยๆแล้วมันไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อืม
คือมันไม่เกี่ยวกับน้ำด้วยบางทีอยู่มันก็แบบค่อยๆเหี่ยวอะเหมือนมันติดโรคอะไรก็ไม่รู้แล้วฉันต้องถามใครเนี่ยเออเล่มนี้ก็ช่วยตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อืม อืม แล้วจากนั้นก็จะวิ่งเข้าไปเป็นแต่ละต้น
อืม
ก็ต้นนี้ก็เขาจะเอายกมาเลยให้ดูว่าหนึ่งคือเขาจะไล่เรียงเป็นต้นๆเนาะ
อืม
ต้นนี้ควรรดน้ำแบบไหนแสงสว่างเป็นอย่างไรกระถางเป็นแบบไหน
อืม
แร่ธาตุที่ควรจะให้ข้อควรระวังแล้วอีกอย่างหนึ่งในความดีงามของเล่มนี้คือเนื่องจากเป็นหนังสือที่เขาแปลมาเนาะก็จะมีแบบฤดูใบไม้ผลิฤดูหนาวฤดูใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้คือมันฝรั่งฝรั่งแต่กลายเป็นว่าถ้าดูอ่านดีๆอ่ะจะผู้แปลเนี่ยเขาจะมีใส่เชิงอรรถหรือเป็นดอกจันไว้ให้ว่าถ้าเป็นประเทศไทยจะทำอย่างไร
อืม
เนี่ยถ้าเกิดเจ้าต้นเนี้ยเราจะปลูกในช่วงหน้าฝนเราควรดูแลเขาอย่างไร ถ้าเป็นประเทศไทยนะซึ่งก็ดีมากๆเลยเพราะว่ามันก็จะไม่ใช่ตำราแห้งๆที่เราก็ต้องมานั่งคิดเอาเองว่าเอ้ยแล้วประเทศฉันล่ะจะทำยังไง
อืม
ก็ก็เก๋มากๆเลย
คืออย่างปุ้มอ่ะจริงๆอ่ะอยากปลูกอยู่ต้นหนึ่งมากเลยแต่ว่ากลัวเพราะรู้สึกว่าต้นนี้เป็นต้นปราบเซียน
เหรอ
คือต้นไลท็อปมันเหมือนหิน
หินนะ
คือเขาเรียกว่าเป็นหินที่มีชีวิตถ้าผู้ฟังเคยปลูกต้นไม้พวกอวบน้ำมาต้องเห็นแน่นอนเพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตกันมากแล้วมันน่ารักมากเลยนะแต่ว่าปุ้มรู้สึกว่ามันดูแบบเลี้ยงยากอะแล้วเวลาเขาขายอะคือ
มันยากอยู่แล้วเพราะมันมาจากดาวอังคารเธอดูหน้าตามันสิ
เขา ไม่แล้วแบบเวลาเราซื้อต้นอื่นอ่ะมันมักจะมาในกระถางใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ย
<laughs> เออเคยเห็นเคยเห็น
คืออันเนี้ยมันอยู่ใน อินสตาแกรมอะแล้วเวลาเขาขายเขาขายมาแบบคือมีแต่ต้นกับรากอ่ะ
เหมือนเขา
คือเรารู้สึกว่ากลับมาแล้วฉันจะต้องทำไงกับเธอต่อเนี่ยละ
เหมือนเป็นหัวสิวเป็นหัวสิว
เออแล้วแล้วดินดินเดินจะต้องทำยังไงเลยรู้สึก
อ่ะอ่ะ
ตื่นเต้นแต่ว่าพออ่านเล่มเนี้ยอาจจะกล้าในการเอามาเลี้ยงก็ได้นะเพราะว่าอันเนี้ยมีพูดตั้งแต่ว่าต้องการรดน้ำเป็นยังไงแต่ละต้นเป็นยังไงมีข้อเตือนกระทั่งแบบวงกลมๆสีฟ้าๆใหญ่เลย
เหมือนน้ำหยดเหมือนน้ำหยดใส่
ว่าข้อวิตกเรื่องน้ำจำเป็นต้องรดน้ำหินมีชีวิตอย่างระมัดระวังหากรดมากเกินไปจะทำให้ลำต้นปริแตกคือมันดูยากแล้วแบบการออกดอกเงี้ยออกปีละหนน่ะ
เฮ้ยเขาปลูกกันเต็มเลยเธอเห็นเนี่ยในไอจีในอะไร
เออบอกเขาเขาบอกว่าถ้าดูแลอย่างถูกต้องดอกจะออกทุกปีอย่างเงี้ยเราเราต้องเราอยากลุ้นนะว่ามันจะออกจริงหรือเปล่า
เฮ้ยเราเห็นน้องน้องที่ออฟฟิศเขาก็ทำทำขายด้วยนะแล้วก็ปลูกแล้วก็แบบ
น่ารัก หรอ
มันแยกออกมาเป็นแบบ
มันน่ารักใช่มันออกเป็นคู่ค่อยๆออกเป็นคู่
คือคือ ใช่ใช่ใช่
น่ารักอ่ะ
แล้วเห็นเขาเขาเขาก็เอาไปขายโดยการเป็นเหมือนกับเป็นตุ่มๆอ่ะ
ใช่แต่มันน่ารักมากๆเลยอ่ะอืม
ก็อันเนี้ยก็ก็เอาใจช่วยนะก็ก็เดี๋ยวขอขอทุกคนเอามาเอาใจช่วยคุณปุ้ม
อยากลอง เขาก็ขายกันตั้งแต่แบบต้นละยี่สิบบาทอะธรรมดาธรรมดาอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบต้นที่มันแบบสีส สวยๆเลยอะหลายร้อยเลยนะอืม
อืมอืมอืม
นั่นแหละค่ะ
อ่ะจะคอยดูจะคอยดู
อ่ะ ไลท็อปของเรา
แต่เดี๋ยวคุณปุ้มอาจจะเอารูปรูปของเจ็ดเจ็ดกระถางที่คงเหลืออยู่นะ
<chuckles>
ลงไปใน Facebook หรือ
เออมันสวยงามนะจริงๆ
YouTube ให้นะครับ
คือจริงๆมีความภูมิใจในในการปลูกไทรใบสักมาก เพราะว่าจริงๆต้นเนี่ยก็ขึ้นชื่อว่าปราบเซียน ตอนแรกซื้อมาใจแป้วมากเลย เพราะว่าเอามาได้แบบอาทิตย์สองอาทิตย์อะมันมีใบหนึ่งอะค่อยๆเหมือนไหม้มาจากขอบอะ
อืม
ก็รีบไลน์ไปหาคนคนขายว่าเฮ้ยพี่คะนี่คือมันมันเป็นอะไรมันเป็นอะไร เขาก็บอกเอออาจจะให้น้ำเยอะไป เราก็มานั่งดู เออ ก็เขาบอกว่าทุก สามสี่ วันก็คืออาทิตย์ละสองวัน เราก็เป๊ะมากกับการให้ ปรากฏว่าพอเขาพูดอย่างเงี้ย อาทิตย์ละรอบ
อืม
ปรากฏตอนนี้แบบแตกยอดกันใหญ่เลย แต่ว่าต้นจะเบี้ยวเพราะว่า คือตอนซื้อมาต้นตรง แต่ว่าเราลืมหมุน หมุนกระถาง คือแรกๆหมุนงานหลังๆชักยุ่ง
อ่า
ก็ลืมลืมหมุน ปรากฏพอไม่หมุนนะไทรใบสักแทนที่จะแบบเป็นต้นตรงๆ ก็มีการเลื้อยออก
มันจะหาแสงใช่ไหม
คือเลื้อยซ้ายเลื้อยขวา
อ่า
แต่ว่าก็ยังน่ารักอยู่นะ รอดด้วย
ยังอยู่ใช่ไหมโอเค
รอดรอด ก็น่ารักค่ะเล่มเนี้ย แล้วก็ยังมีในซีรีส์เขาก็จะมี Happy Orchid กับ Happy Bonsai ด้วยนะ
เออเนี่ยบอนไซซื้อให้พี่เธอไหมเล่มเล่มบอนไซ
เออ ตอนนี้พี่ชายกำลังชอบบอนไซ อ
ก็วันนี้พาพาเจ้าคนเล็กไปรดน้ำต้นไม้แล้วก็ให้ปุ๋ยเขาก็บ่นบ่นว่าทำไมปุ๋ยพ่อมันไม่เหมือนปุ๋ยปุ๋ยลุงเพราะปุ๋ยพ่อเป็นสีฟ้าปุ๋ยลุงเป็นสีเหลือง
ืม ใช่ใช่ใช่
จริงๆปุ๋ยลุงเขาเป็นแบบปุ๋ยแบบดูดซึมช้าคือโรยไว้แล้วค่อยๆค่อยๆ
ใช่ จริงๆก็เนี่ยแหละต้นในบ้านเนี่ยเราก็ใช้สีเหลืองเหมือนกัน
ออกมา ใช่ อืมแต่ส่วนของเราคือต้นไม้ปกตินอกบ้านก็
ก็ลุยแหลก
สูตรสิบหกสิบหกสิบหกอะไรไปนะ
ถูกค่ะอืม
ก็เขาก็จะมาแซวว่าทำไมของพ่อมันไม่สวยขนาดปุ๋ยยังสวยสู้ของลุงไม่ได้เลย แล้วต้นไม้ของลุงเนี่ยนะเขาก็จะแบบชอบไปเดินดูเดินเล่นส่วนของพ่อนี่จะแบบคือไอเราชอบรกๆไง
เฮ้อ
<laughs> คือเขาก็จะแบบ
รกไปจริงๆนะ
เขาก็จะแหยงๆนิดนึงว่าแบบแล้วอะเอาโรยโรยปุ๋ยสิเขาจะไม่กล้าโรยไปที่โคนต้นเพราะว่ามันแบบมันรกไงนะที่ของลุงนี่แบบเดินลุยเดินเล่นเลยนะ
ก็ของลุงเป็นพืชผักสวนครัว ก็จะแบบเล็กๆอืมน่ารักน่ารัก
อ่าแล้ว อ่าแล้วก็มีพวกต้นกุหลาบมีต้นอะไรเล็กๆนะ
ใช่ ก็เล่มนี้ก็แนะนำค่ะ มันน่ารัก แล้วก็ใครที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นมือเก่าแบบปุ้มก็ได้นะ แต่ว่ายังงงๆอยู่ว่าจะเอาท่าไหนดี ไม่ค่อยเข้าใจต้นไม้อะ ก็หาซื้อมาอ่านเพื่อเข้าใจมากขึ้นก่อนที่จะปลูกต้นต่อไปละกัน
จริงๆซื้อมาดูเล่นก็คุ้มแล้วนะเพราะว่ามันน่ารักดี
อืมมันน่ารักค่ะเล่มนี้ เหมาะเป็น hobby ใหม่ๆละกันสำหรับปีนี้
อืม อ่ะได้เดี๋ยวเตรียมตัวนะลายท็อป
อืม แล้วก็อาทิตย์หน้าจะเป็น Valentine's Day เราจะต้อนรับ
<laughs>
Valentine's Day ด้วย Rosie Project ถ้าใครเคยอ่านเนาะ ก็จะเป็นหนังสือที่มีความมีความกุ๊กกิ๊กฮาๆ
อืม
จริงๆเคยอยู่ใน list
อ่า
reading list ของ Bill Gates
อืมอืม
คือเป็นหนังสือที่น่าสนใจมาก เป็นความรักในแบบที่น่าติดตามอะ
อืม
สัปดาห์หน้าค่ะ เจอกัน ขอบคุณค่ะ
คุยกันครับสวัสดีครับ
Thank you for listening to รักเล่มนี้ podcast, sharing the books we love so you can love them too.